อ่ะ ดูนะคะ ดูในตัวอย่างข้อที่ 9 ทำไปให้ดูแล้วใช่ไหม รอบนี้ขอข้อที่ 10 ค่ะ รอบนี้ขอข้อที่ 10 ออกมาทำครั้งละ 5 แต้ม เมื่อกี้ sample ครั้งละ 3 ใช่ไหม รอบนี้เหมาครั้งละ 5 ค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำหมด แค่ออกมาขีดนิดเดียว เขียนนิดเดียว ก็ได้ 5 แต้ม สองมือลงกระเป๋าสองครั้ง ลุกขึ้นมาเลยค่ะ ลุกขึ้นมาเลยค่ะ คุณจะทำบรรทัดแรกว่าอะไร เอา คนละตัว เขียนได้คนละทีพอ เอา คนละที อ่ะ โอเค พอ จบ อ่ะ 5 แต้ม 5 แต้ม ไปเขียนด้านหลังเลย ไปเขียนด้านหลังสมุดแล้วให้เพื่อนเซ็นรับรอง อ่ะ อย่าชนกระเป๋านะ แล้วเขียนทีเดียวลูก รู้จักคำว่าเขียนทีเดียวไหม เอาก็เขียนสิ เป็นอะไร เป็นเท็จค่ะ ต่อไปค่ะ เฮ้ย อย่าเลยนะว่ากินอะไรมาโดด ดีจังอ่ะ ดีจังอ่ะ กินอะไรอ่ะ เอาต่อค่ะ ฉะนั้นฟังบรรทัดแรก เดี๋ยวก่อน บรรทัดแรกคือการตั้งตามตัวถูกไหม เอาบรรทัดที่สองตั้ง มีนิเสธติดตัวไหม ตั้มชี้ก่อนไหนนิเสธติดตัว ติดตัว ไม่ นิเสธ ไหนนิเสธที่ติดตัว ตัวนิเสธชี้ในตัวนิเสธลูกหมอ
นี่นิเสธ
มีกี่ที่ มีกี่ที่ชี้
สาม
เอา หนึ่ง สอง สาม คำว่าติดตัวคือตัวไหนชี้ อยู่ที่ติดตัวเลย เอาตั้มเดา เดา
P ครับ P
ไม่ใช่ นิเสธติดตัว ไอ้น้อย เอาเร็ว
อะไรอะมันนี่
แล้วเขาบอกตัว P รู้จักตัว P เออ นั่นแหละเขาเรียกนิเสธติดตัว กองเชียร์บอก P P P อะไรอะ P อะไรอะ P เออ เอา นิเสธ P ถ้าเจอนิเสธถาม เธอหันกลับไปกองเชียร์ เจอนิเสธลากเส้นแบบไหน
ขีดตรงครับ
เออ ขีดตรงมันไม่ดูเลยนะ มันไม่ดู ขีดตรง
นี่
ตรงเลย แต่อย่าเท่าของตัวเองที่ยาวๆ อีก ยาวเกิน เออ เอาเท่าแบบอยู่ ม.4 อะ เอาเท่าแบบอยู่ ม.4 เอายาวเลย อ่ะ ใส่นิเสธ อ่ะ แล้วนิเสธจริงได้อะไร ถามกองเชียร์ นิเสธจริงได้อะไร
เท็จ เท็จ
เท็จ เขียน
เท็จ ตัว F ใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอเค ได้เรียบร้อย กลับไปนะ อ่ะ ต่อไป ต่อไป รอบต่อไปค่ะ รอบต่อไปเร็ว รอบต่อไป ขาย ขายเร็ว ครั้งละ 5 แต้ม ครั้งละ 5 แต้ม เอา ออกนะ ถ้าไม่ออกเธอต้องทำต่อ ไม่มีใครหนุน หนุน หนุน ยกสวีจะออก เอายกสวีเชิญ ยกสวีเชิญ รอบนี้ทำเชื่อมอะไร เอา ทุกคนบอกนี่เชื่อมด้วยอะไร
ครูครับ เดี๋ยว เดี๋ยว หยุดก่อน
เออ
ครูครับ เขียนทีเดียวก็ได้ เขียนสองที
อันนั้นมันขีดเส้น ถือว่าทีเดียว ถือว่าทำทีเดียว เออ ขอโทษ ขอโทษ เอา หรือจริง หรือเท็จ ได้อะไร
ได้จริงครับ
ได้จริง โอเค เอากลับไปยกสวีอ่ะ ข้อที่ ต่อ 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 ไปเขียนด้านหลังนะ 5 แต้ม เอา จะทำในไหน อ่ะ ทำในโรงเรียน ฝั่งโน้นก็ทำนะ ปากกาอยู่ไหน ปากกา เอาทำ เอาตั้มพูดนี่เป็นยังไง
ขีดครับ
ถ้าอะไร
ถ้าแฟนไม่มา
อะไรเอาใหม่ถ้าอะไรนี่ถ้าวันก่อน
ถ้าวันก่อน
เอาเลยถ้าวันก่อนถ้าอะไรถามหนูถามกองเชียร์
ก่อนไม่มา
นี่รอหรือไม่เดี๋ยวนี่รอหรือไม่รอ
ไม่รอ
ถ้าไม่รอ
ถ้าไม่รอแฟน
แล้ว
แฟนมา
แฟนมาเป็นยังไง
เราเสียใจ
เอาเสียใจทำไมอ่ะ
เราดีใจครับเราดีใจ
ถ้าเราเสียใจ
เห็นตรงนี้ได้ไหม
โอเค โอเคได้แล้วถามว่าจบยังของตั้มจบยัง จบยัง
ยัง
เอายังอีกออกมาออกมายังอีกออกมาทำอะไรต่อ ไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตั้งกลับไปนั่งก่อนให้เพื่อนมั่ง ออกไป
ไม่หนังนี่
เอาทำสเลเอาทำตรงไหนก่อน ทำตรงนี้ก่อนเจออะไรนี่เจออะไร
ความเสียใจ
เจอนิเศษถ้าเจอนิเศษต้องทำไงลากไปไง เจอนิเศษต้องลากตรงๆโอเคจากนิเศษจริงเป็นเท็จโอเคโอเคฝั่งนู้นจบยัง อ้าวกลับไปนั่งกลับไปนั่งทีเดียว ฝั่งนี้จบยัง จบยังยัง เจออะไรต่อ
แล้วก็มาเจ๊มาจวนกัน
ยังลูกยังไม่จบที ฮะ
ปุ้มปุ้มอะไรปุ้ม
อ๋อขอโทษขอโทษไอ้นี่เป็นวงเล็บเจ็ดโอเคฝั่งนี้จบแล้วเอาลากมาลากมา
มาจวนกัน
มาจวนกัน จวนด้วยลูกศรสองข้างถ้าลูกศรสองข้างเป็นไงถ้าต่างกันเป็นไง เป็นเท็จโอเคเก่งมากต่างกันเป็นเท็จถ้าเหมือนกันเป็น จริงเชื่อมด้วยข้อสองข้างก็คือลูกศรสองข้างนะคะถ้าต่างกันเป็นเท็จเหมือนกันเป็นจริงได้แล้ว5 แต้มคุณได้แล้วโอเคต่อไปถามว่าคำตอบเนี้ยจบยัง จบหรือยังไม่จบดูวงเล็บให้เรียบร้อยวงเล็บนี้เสร็จวงเล็บนี้เสร็จแต่ทั้งหมดนี้คล่องทั้งหมดเลยแล้วข้างหน้าเจออะไร แสดงว่าคำตอบนี้จบหรือยัง ยังเอาเชิญนะเชิญค่ะเชิญเชิญเชิญเร็วเชิญเอา ต่อไปถ้าเจอนิเศษต้องเป็นล่าง ได้จริงถูกไหมคะถูกต้องค่ะตบมือให้คนที่ออกมาหน่อยค่ะ แสดงว่าพอเริ่มเข้าใจนะ ฉะนั้น10 ข้อเราเฉลยทำให้ดูแล้ว3อีก7 ข้อท่านจะซื้อข้อละเท่าไหร่ท่านต่อรองเลย ข้อละเท่าไหร่ เมื่อวานขายไปข้อละ10วันนี้4ทั้งหมดจะเอาข้อละเท่าไหร่
ข้อ20
ข้อละ20
ข้อละบาท
ถ้าคุณเอาข้อละ20คุณครูขอแค่5 นาทีต้องเสร็จหมดนะ ให้ได้คุณต่อมาบอกขอข้อละ20พี่ให้ได้น้องพี่ให้ได้แต่พี่ขอบอกว่าพี่ขอให้เวลา5 นาทีเสร็จหมดหรือไม่ฟังถ้าคุณขอข้อละ20ทุกคนต้องเสร็จทุกคนฉะนั้นพี่จะปรับเป็นข้อละ20ให้คุณ เอาอะไร หรือจะต่อรองราคาใหม่ เอาข้อละเท่าไหร่
ราคาไปครับ
เอา 15 เอาข้อละ 5 ถ้าข้อละ 5 ตัวใครตัวมันใครทำได้เท่าไหร่เอาไปเท่านั้น แต่ถ้าคุณจะเอาข้อละ 20 คุณต้องเสร็จทุกคนและจะปรับให้ข้อละ 26 ฮะ
สามข้อร้อยครับ สามข้อร้อย สามข้อร้อย
สามข้อร้อย สามข้อร้อย
สามข้อร้อยเนาะ ข้อละ 10 เอาข้อหนึ่งเท่าไหร่ เอาข้อละ 10 นะ ข้อละ 10 วันนี้ข้อละ 10 นะคะ ข้อละ 10 รีบทำก่อนเลย สามข้อ
ร้อย
โอ้ย สามข้อ 50 วันนี้ขอลดราคาค่ะ เมื่อวานขาดทุนเนาะ พี่ขายเมื่อวานกำไรพี่ไม่ได้เลย พี่ขายไปข้อละ 10 สามข้อพี่แหลงผิด สามข้อร้อย สามข้อมัน 30 แต่เมื่อวานพี่ยอมขาดทุนเลย ฉะนั้นวันนี้พี่ให้สามข้อ 50 โอเคไหม
โอเคครับ
โอเค ทำเลยค่ะ คุณจะทำข้อไหนก่อนก็ได้ มี 10 ข้อ สามข้อให้ 50 ถ้ามาทีละข้อก็ได้นะคะ พอครบสามข้อก็บวกเพิ่มไปอีก โอเคไหม ทำเลยค่ะ โอเค อ่ะ
ตอนนี้คือตอบไปแล้วข้อ